ผ้าสามผืนนี้ควรถนอม ผ้าไตรจีวรพระควรครองตลอดไป บวชเป็นพระจึงครองผ้าไตรจีวรได้ ฝึกตัวฝึกตนเรื่อยไป พร้อมทั้งให้ธรรมทานด้วยนะ ชุดสุดท้ายสังสารวัฏไกล คือชุดผ้าไตรนี่ไง ผูกพันรักไว้ดีกว่า ถนอมผ้าไตรรักชุดนี้ไว้ ชุดอื่นไม่นำพาไตรจีวรนี่นา คือผ้าทองใช้ ผ้าอื่นใดมิใช่ทองใช้ คือชุดผ้าไตร จีวร ชุดเดียวใช้ไปได้ทุกตอนพระได้ศึกษา สั่งสอนในบวรพุทธศาสนา ชุดสุดท้ายสังสารวัฏไกล คือชุดผ้าไตรนี่ไง ผูกพันรักไว้